หลายดอก
โอ้ยจะแม่นงาม สีก็งาม โงกเหลือง
หน้าว่าสิใช่นะว่าโอ้ยบ่แม่นเห็ดกินเพราะยังบ่จะเอาใส่กระตาน้ำหมูเด้อพะนะ
อ้าวสิบ่มานอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้
คือส้มเห็นเล็งๆจ้ะ
คือส่ง
โอ้มีแต่ดอกจ้า วันนี้มาพบกับโฮมฮัก Channel วันนี้สิพาไปขับรถตึ๊บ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 
เห็ดปวกก้านดอก ปวกก้านนะ
โซเฟอร์ พอแล้วพี่น้อง สามดอกแรก สมกับคุ้มค่าตากฝนมาเด้อมื้อนี้เด้อ ฝนกระตกขั้นเศร้าอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ตาย
ได้ละจ้าสามดอก
โอ้กำลังงามๆครับพี่น้อง
เก็บไหมเก็บไหมแน่ทางนั้น
สวยๆโอ้มันนี่มันบัง
เก็บไว้จัง โอ้ ให้ดอกนี้ก่อน
นี่นะครับ งกเหลืองกับ หนึ่งดอก
ไอ้คนนึงไปทางไหนล่ะ
ข้างบน
นี่ครับ สวยๆกำลัง
เหลืองบ่จิกมึงดู
เหลืองแล้วนี่
กินได้บ่
นี่
เออ
งกเหลือง นี่ครับ สวยๆเลย นี่หั่นสามดอกบานทีนี้
เบิ่งความสูงของผู้เลยพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดได้ยังไง
นี่ปะ
มาด้วยจ้า กระตาเอมีสองมีด
บ่แต่บ่เห็นหลาย
เออ
เอามาเพื่อมันเหี่ย <laughs> หามื้อใดเฮ็ดเหี่ย
เห็นใจถิ่มหัน จ้ะสี่ดอก
หน้าว่าสิใช่นะว่าโอ้ยบ่แม่นเห็ดกินพยายามบอกจะเอาใส่กระตาน้ำหมูเด้อพะนะ
สองบ้านนี่แล้วบ่ ก็บ่เห็น
บานเบิดจ้ะ ถึกฝน สามดอก จุ่มๆ ถ้ามันแกงบ่ได้ก็เฮ็ดเสื้อเนาะจ้ะพี่น้อง
หลายดอก
โอ้ย จะแม่นงาม สีก็งาม
งกอะไร งกขาว
งกเหลือง โอ้ คนเหยียบมัน ลงภูแล้วจ้ะ
มันหลายเจ้า เราไปหาหลายหม่อง เราก็เบิ่งเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้
ทางมันสั้น กล้องเลยอาจจะบ่นิ่งจักหน่อย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งจ้าเบิ่ง เห็ดระโงกใหญ่ๆ <laughs> มีเห็ด สองดอก สองไข่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอันนี้สวย เก็บเห็ดดินพี่น้อง ชึบ
จะเป็นห่านี่หยังดอกว่าทางเขาจมอยู่ขึ้น
จีนิดหน่อยจ้ะ
โอ้ แต่เก่ามาตาหนึ่งนี่เชื่อหน่อย
นี่คือหน้าเขียวลุ่มลือค่ะพี่น้อง
เอาหอมเถอะเนาะ เอ๊ะ
อุ้ย หอมหอม
เห็ดไครหน้าแร่
มันมีจีมันด้วยนะ
เอ๊ะ มีดอกไม้พร้อมบ่ หอมบ่ ดมมึงดู ดม
อุ้ย
ใส่อีกดอกหนึ่ง
ป้าเพิ่งเห็น เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ สองดอกเลย
สองดอกเอง เอาดอกนี้รุ่นคุณปู่ตัวนี้
ฝนกระตกพ่อฝนบาดนี่
หลังจากเดินมาป่าใหม่ได้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดระโงก สูบรูป
เดี๋ยวมันเหยียบซะหน่อย
ว่าแล้วจ้ะ
มันเหี่ยแต่ตอนใดเด้
เหี่ยตอนนั้นหั่นน่ะ
อ้าว สิบ่หมานอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้
คือซุ่มเห็นเล็งๆ
คือซุ่ม คือซุ่ม
โอ้ มีแต่ดอกสูบรูป
มันคือเป็นจังซี่
ขาวนะ
สองไข่พี่น้อง อุ๊ย พ้ออีกแล้วจ้า เอ้า ตายบวกรุดจ้า
<laughs>
มันถืกฝนมันเลยเปื่อย
มีดเขาโพด
บ่แม่น เปื่อยฝน
ชุบ พี่น้อง เห็ดเหลืองจ้า ว้าว
เออ ที่ว่าของสันละ เคลียร์หา
ตรงนี้มันจางแล้ว มันไหลไปฝั่งนู้นแล้ว จิบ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  เอาลูก
เห็ดมันปูเด้นี่พี่น้อง เห็ดมันปูกินแซ่บอยู่เด้ กินได้ กินได้ แกงแซ่บ หมดนะ สวยงามอร่ามตา เหลืองอุ้ยหุยอยู่
อ่อน
ๆ มันกันกินโถเมื่อวานนี่
โอ้ นี่ดอกนี่สวย นี่ นี่ ป้า
อุ้ย พ้ออีกแล้วจ้า
พี่น้อง
แต่ว่านี่มันบาน
ดอกบานใส่ต่างหากเด้อ เดี๋ยวเอามาใส่อีกตาหนึ่ง ขามันออก
บ่ต้องเอาอันนี้มันดอก
หากะบานแล้ว แต่ว่าฝนตกจ้า ผลงานมื้อนี้ เห็ดหลายอย่างอยู่ หลายสี งามพร้อม คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โฮมฮัก Channel แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า มันก็งามแล้ว ถ่ายรูป
อัปเดตล่าสุดใกล้สิแล้วแล้วครับบัดนี้ ดอกบานก็มีพุ้นน่ะ ไปบ่ทันมัน เห็ดเผิ้งสะละงองบ่นั่นนะ
อันนี้
คือเห็ดเผิ้ง
อันนี้เห็ดไข่
เห็ดตะไคร้ก็ได้
เห็ดไข่
เห็ดตะไคร้ก็อยากบาน
เห็ดไข่ก็มาซุบใส่เห็ด
โอ้ย เห็ดอันนี้ก็งามมึงเนี่ย
ระโงกบาน
เห็ดเผิ้งนกยูงนี่แหม เห็ดอันนี้งามเลยนี่ ทั้งหวานทั้งแซ่บเนาะ ใครเป็นคนเก็บวะ
ป้าน้อย
เออ พี่
ป้าน้อยเห็น